สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เราจะมาดูอะไรนี่ ของเก่านี่ตู้เก่าตู้สมัยโบราณค่ะ สมัยโบราณนะพี่น้องจ้ะ มีกระต่ายขูดมะพร้าวด้วยโอ้โห กระต่ายขูดมะพร้าวทรงโบราณรูปทรงต่างๆดูพี่น้อง นี่รูปกระต่าย รูปไอ้นี่ก็มีอะไรนะม้าน้ำเหรอแมวน้ำเออแมวน้ำ นี่ตัวอะไรเนี่ย โอ้หนักหนักอึ้งเลย นี่เขาเรียกตัวอะไร เนี่ยพี่น้องกระต่ายนะเนี่ยโอ้โหแบบหนักหนักจริงๆ หนักมากนี่แกนไม้ล้วนๆเลย มีลูกเต่าด้วยค่ะเห็นไหมสวยงาม โอ้โห ดูที่นี่ นี่ตัวอะไรคะโอ้โหแต่หนักหนักหนักหลายกิโล เนี่ยเห็นไหม หนักมาก นี่กระต่ายสีสวย นี่กระต่ายขูดมะพร้าวสมัยโบราณอันนี้เป็นรูปอะไรรูปคน โอ้โห ดูดูดีดูดี โบราณยังโบราณได้อีกนะ อืม โอ้ยหนัก หนัก <laughs> จ้องอ่ะจ้องอ่ะโอ้ ของใช้สอยสมัยโบราณพี่น้องเห็นไหมเนี่ย ไม่รู้สมัยไหนอะสมัยสุโขทัย เฮ้ย ไหนเม นี่สมัยโบราณพี่น้องเห็นไหมคะ แล้วจะมีไหแบบสมัยสุโขทัยก็มีนะพี่น้องอยู่ในนี้โอ้โหโบราณมาก อืม เออโอเคจ้ะพี่น้องจากคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะพอดีเสียตัวนุ่นไหสมัยสุโขทัยพี่น้องเห็นไหม